สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของ R9 PES Mobile นะครับทุกคน R9 นะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาสอน การใช้สกิลนะครับในการเล่น PES นะครับสกิลพื้นฐานเลยทุกคนที่แบบทุกคนต้องทำได้นะครับวันนี้ผมคัดมา3สกิลนะทุกคน 3 การเล่นนะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าใครแบบยังทำไม่เป็นอ่ะหรือว่าง่ายๆเพิ่งเริ่มต้นใหม่นะครับควรจะทำได้นะครับ ผมบอกเลยถ้าแบบทำ3สกิลนี้ได้ปุ๊บเนี่ยเวลาไปลง rank เวลาไปแบบเล่นกับเพื่อนเล่นกับออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเก่งขึ้นแน่นอน 1,000,000%นะครับผมบอกเลยนะอันนี้นะครับเดี๋ยวมีสกิลอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยทุกคน สกิลแรกนะครับก็คือสกิล Fake Shot นะทุกคนหรือที่ทุกคนรู้จักในชื่อของการหลอกยิงนะทุกคนนะครับเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยนะเนี่ยทุกคนดู นะครับ มีไว้ทำไมก่อนอื่นเราต้องมารู้กันก่อนมีไว้ทำไม ก็คือตามชื่อเลยทุกคนมีไว้ จะยิงแต่ไม่ยิงคือหลอกยิง นะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขา จับจังหวะเราไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับแล้วมันกดยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับทุกคนผมต้องขอบอกก่อนว่าไอ้ตัว Fake Shot เนี่ยสกิล Fake Shot เนี่ยมันสามารถกดได้2วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือแตะชูตแล้วก็แตะทิศทาง1ครั้งไม่ต้องปัดซ้ายปัดขวานะแตะกดแตะลงไป นะครับแตะเฉยๆพร้อมกันชูตกับทิศทางแตะพร้อมกันนะครับจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็แบบที่2ครับทุกคนนะครับ Fake Shot แบบที่2คือ Fake Shot ไปตามทิศทางเราอยากให้มันไปทิศทางไหนอย่างเงี้ยเราก็แค่ปัดปุ่มทิศทางไปด้วยนะครับกดเหมือนเดิมทุกคนนะครับแตะชูตนะครับแล้วก็ปัดไปทางที่เราอยากให้มัน Fake Shot ไปเนี่ยอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังไปได้หมดเลยนะทุกคนนะครับอันนี้เป็นแบบที่2ทุกคนนะลองไปฝึกกันได้นะแบบเนี้ยนะครับเวลาแบบเลี้ยงๆไปอยาก Fake Shot หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังอะไรอย่างเงี้ยก็ลองไปใช้ดูนะทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับเป็นสกิล เรียกว่าสกิลไหมวะเอาเป็นว่าแบบการ ให้นักเตะวิ่งทำทางวิ่งขึ้นหน้าเนี่ยจะมีลูกศรเนี่ยทุกคนเห็นปะมันจะมีลูกศรขึ้นเวลาแบบเราส่งอย่างเงี้ย นะครับนะครับก็คือแบบ เอาง่ายๆคือช่วยเกมรุกอ่ะทุกคนนะครับบางทีเราส่งปุ๊บอ่ะส่งให้เพื่อนปุ๊บเนี่ยนักเตะมันไม่เติมแต่ถ้าเรากดอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนักเตะมันจะเติมทุกตัวนะทุกคนเนี่ยเรากดใส่ตัวไหนมันจะเติมนะเนี่ยเราดูคารัสปุ๊บ เอาไม่ติดเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะมีลูกศรขึ้นทุกคนอย่างเงี้ย สำหรับวิธีการกดนะครับง่ายๆทุกคนไม่ยากนะครับก็คือกดส่งนะครับแตะส่ง1ครั้งนะครับแล้วก็ปัดปุ่มทิศทางไปข้างไหนก็ได้ไปทางไหนก็ได้ครับจะซ้ายจะขวาจะหน้าจะหลังก็ได้กดพร้อมกันนะครับส่ง1ครั้งปัดทิศทางไปด้านไหนก็ได้นะครับแต่ว่าส่วนตัวผมถนัดไปด้านขวานะผมจะปัดไปด้านขวาอย่างเดียวเลยนะทุกคนนะครับ ต่อไปนะครับทุกคนเป็นการเข้าบอลแบบ2คนนะทุกคนนะครับ ก็คือว่าง่ายๆเขาเรียกว่า pressing นะทุกคนนะครับอันนี้ก็คือบีบผมเนี่ยผมใช้เป็นการบีบนะทุกคน นะครับเวลาเรากดปุ๊บเนี่ย ตัวที่เราบังคับจะเป็นตัวหนึ่งนะครับแต่อีกตัวหนึ่งเนี่ยตัวที่เราไม่ได้บังคับเนี่ยมันจะมีลูกศรขึ้นนะทุกคนจะมีลูกศรขึ้นจะไปบีบแย่งบอลกลับคืนมาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะครับ สำหรับวิธีการกดนะครับทุกคนก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เรากดเข้าบอลแช่ไว้แล้วก็ลากไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้นะทุกคนนะครับลากไปทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้แต่ว่าต้องกดแช่ไว้นะเนี่ยเห็นปะนะครับเหมือนเรากดเข้าบอลทั่วไปเลยทุกคนเพียงแค่ว่าเราดึงนิ้วเนี่ยไปทางขวาหรือทางซ้ายก็ได้ตามเอาตามที่เราถนัดนะครับเนี่ยมันก็จะเรียกอีกหนึ่งตัวนะมาช่วยเข้าบอลทุกคนเห็นปะมันจะมีลูกศรขึ้นอย่างนี้เลยครับผม ง่ายๆทุกคนนะครับเนี่ยนี่ก็เป็นแบบเนี่ยจังหวะที่ผมเล่นกับบอทนะทุกคนเนี่ย fake fake อีกทีแล้วยิงเนี่ยอย่างนี้ทุกคนนะครับ เนี่ยเราก็มาฝึกกับบอทก็ได้ทุกคนอย่างเงี้ยเนี่ยเราเนี่ยเห็นปะเห็นเวลาปะวิ่งเติมขึ้นมาอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยเรากดไว้แบบเนี่ย fake หยุดเอ้ย fake แล้วกระชากเนี่ย fake แล้วกระชากอย่างงี้ทุกคนนะครับลองไปฝึกดูนะ fake shot มาเนี่ยอย่างนี้ทุกคนจังหวะนี้เห็นปะเห็นแบ็คแฮมปะมีลูกศรวิ่งขึ้นแล้วเนี่ยแล้วก็แทงมาเลยนะครับ กดส่งให้มันเติมขึ้นไปอ่ะเนี่ยอย่างจังหวะนี้ทุกคนเห็นปะเราเป็นฝ่ายแย่งบอลอ่ะเราวิ่งกดวิ่งเข้าไอ้2ตัวเลยทุกคนอย่างนี้เลยนะ เนี่ยมันก็จะสามารถมีโอกาสที่จะสามารถบีบเขาได้ทำให้เขาเล่นยากถ้าเข้าบอล2ตัวนะครับผม โอเคครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับ3เทคนิคในการเล่น3 skill ว่าอย่างนี้ละกันนะครับลองไปฝึกกันดูนะทุกคนลองไปฝึกกันดูไม่ยากนะครับถ้าทำได้เนี่ยผมบอกเลยเวลาไปลง rank เนี่ยเรามีชั้นเชิงมากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับการ fake shot การส่งแล้ววิ่งให้เขาเติมอย่างเงี้ยให้นักเตะเติมหรือการเข้าบอลนะครับ1คน2คนแล้วก็ลองไปปรับใช้ให้มันเป็นแบบ สไตล์ของตัวเองนะทุกคนนะครับโอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะถ้าผมพูดแล้วแบบ ทุกคนงงก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคทุกคนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนนะครับเดี๋ยวจะพยายามมาลงคลิปบ่อยๆนะครับใครอยาก ให้ทำคลิปแบบไหนลอง request กันมาดูคอมเมนต์ได้เลยนะทุกคนนะครับอยากให้สอนคลิปทำอย่างนี้สอนเล่นอย่างนี้สไตล์แบบนี้ทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับฝากด้วยนะครับทุกคนไปละครับสวัสดีครับ